เฮ้ยช่วงเนี้ยข้าวของแพงขึ้นทุกวันเลย
ใช่ ดอกเบี้ยเงินฝากสู้เงินเฟ้อไม่ไหวแล้ว
จริง แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เงินโตขึ้นอ่ะ
ที่จิตตะเราเชื่อว่าโอกาสการลงทุนที่ดีควรเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน เราจึงสร้างนวัตกรรมการลงทุนเพื่อให้ Wealth for All เกิดขึ้นได้จริง Jitta Wealth ใช้ AI ดูแลการลงทุนทั่วโลก อัตโนมัติทั้งระบบ เงินน้อยก็ลงทุนได้
รู้สึกมีอนาคตขึ้นเยอะเลย
ว้าว
ยังไม่หมดแค่นั้น แม้แต่เศษเงินจากการใช้จ่าย ก็กลับกลายเป็นเงินลงทุนได้ด้วย Jitta Card
สุดยอด
จิตตะสร้างนวัตกรรมการลงทุนเพื่อให้คนไทยทุกคนเริ่มต้นอนาคตทางการเงินอย่างมั่นคง แล้วคุณล่ะ เริ่มต้นลงทุนหรือยัง
จิตตะ นวัตกรรมการเงินและการลงทุนอัตโนมัติ
ร่วมส่งเสริมโดย สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน